สวัสดีค่ะ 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 และแล้วนะคะ วันนี้หญิงเองนะคะก็นะคะ กักตัว ที่โรงพยาบาลครบเรียบร้อยแล้วนะ กราบขอบพระคุณ พี่ๆนะคะ แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาทาง Facebook หรือทาง YouTube นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะ ตอนนี้หญิงก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็ให้แฟนหนูนะคะ มารถ นั่งหลังกระบะนะ เพราะว่าคุณหมอยังแบบว่า ให้ไปกักตัวที่บ้านต่ออีกสามวันนะ คือออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะ แต่ว่าคือให้ไปเซฟกับทางบ้านอีกสามวันนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ คุณหมอก็ ก็ดูแลดีมากๆนะ อยู่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์นะคะ กราบขอบพระคุณโรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์ด้วยที่ดูแลหญิงเป็นอย่างดีเลยนะคะ นะ ดูแลมาอย่างดีเลยสิบวันนะ ที่ที่ผ่านมาคือ โอ้โห นอนหลับเต็มอิ่มนะคะ ได้กินนอนอย่างเอ่ออร่อยนะ แล้วก็คือปกติเนี่ย หนูจะเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยหนูไม่เคยนะคะ ได้นอนเต็มอิ่มขนาดนี้มาก่อนเลย ครั้งนี้เป็นโควิดขึ้นมานะ จึงได้มีเวลาพักผ่อนนะ เป็นตัวของตัวเอง ได้นอนเต็มที่ นอนกลางวัน นอนกลางคืน ตื่นมากินแล้วก็นอน กินนอน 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 อยู่อย่างนี้เป็นเวลาสิบวันนะคะ ถือว่าเป็นการเป็นโควิดครั้งนี้นะคะ ถือว่าได้มาต่อชีวิตของหญิงเพิ่มขึ้นนะคะ ได้มาพักผ่อน นะ ได้มาพักผ่อนเพิ่มขึ้นนะคะ พยายามมองโลกในแง่บวกเอาไว้นะคะ พี่ๆค่ะ พยายามมองโลกในแง่บวกเอาไว้นะคะ ก็ถือว่านะ นอนหลับเต็มอิ่มได้มาพักผ่อนมาชาร์จแบตพลังงานชีวิตนะคะ ให้ชีวิตได้มีพลังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะปกติเนี่ยหญิงอยู่บ้านเนี่ยทำงานนะคะ ไม่ค่อยได้นอนนะ นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่ นอนตี อ่า นอนตีหนึ่งตีสองนะ ตื่นทีก็เจ็ดแปดโมงนะ นอนแค่วันละสี่ อ่ะ นอนวันละห้าชั่วโมงเองนะ ก็เลยว่ามาติดโควิดงวดนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ ได้พักผ่อนเต็มที่จริงๆนะ ได้เต็มที่จริงๆนะ ใครโทรมาเนาะ เต็มที่จริงๆนะ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคน นะ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะ ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะคะ พี่ๆน้องๆนะ ที่นะ โทรมาก็มีหลายท่านที่โทรมาถามอาการว่าหญิงเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอย่างงี้โอ้โหนะหญิงก็บอกตรงนะว่าปิดเสียงโทรศัพท์นอนเลย เพราะว่าโอ้โหคนโทรมาเยอะมาก คือคนโทรเยอะมากจริงๆ เพราะว่าทุกคนที่เป็นห่วงไงคะว่า เนาะว่าเราเป็นโควิดเออกลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะเป็นอย่างนี้นะคะก็เลยแบบว่าโทรมาเยอะมากแต่หญิงก็แบบปิดเสียงโทรศัพท์นะปิดเสียงโทรศัพท์นะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะหลายๆท่านนะกราบขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ลูกค้าด้วยทุกๆท่านนะคะที่อยู่ใกล้ชิดกับหญิงแต่หญิงเช็คหมดทุกคนแล้วค่ะว่าไม่มีใครติดนะก็คือโควิดอ่ะมันไม่ได้ติดง่ายอย่างที่คิดถ้าเราไม่ไปสัมผัสกันไม่กินช้อนเดียวกันไม่กินจานเดียวกันนะไม่ดื่มน้ำขวดเดียวกันเราแยกประเภทของใช้นะมันจะไม่ติดเลยนะมันก็จะติดช้ามากๆเลยนะแล้วก็วันนี้นะคะก็เอ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วดูป้ายนะยังไม่เอาออกเลยเอาป้ายออกก่อนดีกว่าเนาะเอาป้ายออกก่อนดีกว่าป้ายผู้ป่วยนะคะเข้ามาก็ยังไม่เอาออกเลยวันนี้ดีใจมากนะได้กลับไปนอนที่บ้านนะได้กลับไปนอนที่บ้านดีใจมากๆเลยก็ได้ทำงานนะได้ทำงานที่เราค้างคาอยู่นะคะที่เราค้างอยู่นะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะที่เป็นห่วงนะคะที่เป็นห่วงโอ้แกะยากแกะเย็นมากเออนะคะนี่อยู่กับหญิงมาสิบวันนะป้ายนี้อยู่กับหญิงมาสิบวันวันนี้เธอจะฉันต้องหย่ากันอย่างเป็นทางการเธอกับฉันต้องเลิกลากันแล้วนะโรคโควิดจ๋าห้ามเป็นกับฉันอีกนะฉันบอกเลยครั้งนี้ฉันเสียการเสียงานปีใหม่ฉันก็ไม่ได้พักผ่อนปีใหม่ฉันก็ไม่ได้ฉลองอยู่กับญาติพี่น้องฉันปีใหม่ฉันอยู่กับโรงพยาบาลฉลองกับรูมเมทนะที่เป็นโควิดด้วยกันสามคนในห้องนะปีใหม่นี้ก็ได้อยู่แต่โรงพยาบาลนั้นนอนหลับข้ามปีนะนอนหลับข้ามปีนะปีใหม่นี้นอนหลับข้ามปีจริงๆนะคะขอบพระคุณพี่ทุกคนมากโควิดจริงแล้วอาการมันมันก็ไม่ได้รุนแรงเพราะว่าหนึ่งเราเนี่ยฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มนะก็ฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มนะคะก็เลยอาการหญิงไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะก็มีอาการป่วยแล้วก็ปวดหัวบ้างนะคะแล้วก็มีเหนื่อยนะเพลียนะคะก็เพลียเหนื่อยอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นปกติของคนเป็นหวัดเนาะอาการคล้ายๆเป็นหวัดเลยนะอาการคล้ายๆเป็นหวัดเลยนะจริงๆแล้วพวกเราฉีดวัคซีนและอ่าฉีดฉีดวัคซีนนะมันก็ได้เขาเรียกว่าอะไรนะมันมีภูมิต้านทานที่มากกว่าเดิมนะคะมันก็เลยทำอะไรเราได้ยากมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็เอาง่ายๆก็คือตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะตอนนี้หญิงก็ให้นั่งคุณหมอเขาให้ safe ว่าเอ่อให้เรานั่งอยู่ข้างหลังรถนะคะให้ให้ให้นั่งอยู่ข้างหลังรถนะคะนั่งอยู่ข้างหน้าก็ได้แต่ต้องเปิดนะเปิดอ่าเปิดกระจกนั่งรถนะแต่ว่าด้วยความ safe นะไม่อยากจะให้สามีติดหรือว่าแต่มันก็ไม่ติดแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะก็แบบว่าอาการคือเชื้อมันตายหมดแล้วนะคุณหมอบอกว่าเชื้อตายหมดแล้วแต่ว่าเขาอยากให้เรา safe อีกอ่ะสักนิดนึงอีกสามวันนะเผื่อเชื้อมันยังไม่ตายก็ให้มันตายเพิ่มกว่าเดิมอีกคือให้มันตายสนิทนั่นแหละ ก็คือให้เชื้อมันตายสนิทนะ ให้เชื้อมันตายสนิทแล้วก็ ค่อยอยู่ใกล้ชิดกันนะ แต่ว่าต่อไปนี้ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของหญิงเลย โอ้ย จะไม่อยากไม่ติดโควิดอีกแล้ว จะทำอะไรจะพกแต่เจลแอลกอฮอล์เช็ดมือล้างมือนะ เป็นต้องเช็ดมือล้างมือเป็นประจำเลย ห้ามโดนสัมผัสนั่นสัมผัสนี่มือเรานี่จะไม่ไปแตะต้องนู้นแตะต้องนี้แล้วว่าครั้งนี้ติดโควิดนี่หญิงเข็ดเหลือเกินนะ หญิงบอกเลยว่าทำงานก็ไม่ได้ทำแถมคิดถึงน้องเมตตา คิดถึงช้าง คิดถึงลูกๆ คิดถึงงานที่ตัวเองทำนะ บอกตรงๆว่า บาง บางวันนอนร้องไห้อยู่ คิดถึงช้าง คิดถึงลูก คิดถึงสามี คิดถึงพ่อ โอ้ คิดถึงไปหมดเลย ยอมรับเลยนะ เป็นห่วงก็เป็นห่วง ช้างก็อยู่ตัวเดียว แถมปีใหม่อีกไม่ได้อยู่กับลูก ไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ โอ้โห ไม่ได้สนุกเลยปีนี้นะ ยอมรับเลยด้วยความแบบ ถามว่าเราเลินเล่อไหม เอาจริงๆคือเราก็ไม่รู้ว่าไปติดที่ไหนนะ หญิงก็บอกตรงๆว่า หญิงไม่รู้ว่าไปติดที่ไหนจริงๆนะคะพี่คะ ไม่รู้จริงๆ แล้วก็ทีมงานของหญิงก็ติดอีกสองคนนะ เด็กๆ เด็กๆใน ในทีมงานก็ติดอีกสองคนด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เด็กก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะ บาง บางคนก็ยังโดนกักตัวอยู่ที่บ้าน บางคนก็อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้มาให้ดูว่าตอนนี้กลับแล้วนะ ก็นั่งรถกระบะนะ นั่งข้างหลัง เซฟตัวเอง นั่งข้างหลังนะ เพื่อความปลอดภัย ไปกักที่บ้านอีกสามวัน คุณหมอบอกว่าให้กักอีกสามวันนะ สามวัน ถึงค่อยไปใกล้ชิดกันกับลูกได้นะคะ อืม นั่งอยู่หลังรถกระบะเด้อ ซิ่งไม่เลยจ้ะลูกพี่นะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะคะ ที่อ้อเบรก อ้อ <laughs> ขอบพระคุณพี่ทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ กับขอบคุณมากๆจริงๆนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวไปเจอน้องเมตตา น้องเมตตาจำเราได้ไหม หนูก็ยังงงอยู่นะว่าเขาจะจำหนูได้ไหม ลูกๆหนูก็จะจำได้ไหมเนาะว่าหนูอ่ะหายไปนานนะคะ เป็นเดือนเลย โอเค สำหรับคลิปนี้แล้วขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะโอ้ โอ้ ซิ่งมากลูกพี่ โอ้ เดี๋ยว